ดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้กำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ ลาเป็นลานดอกไม้ไปแล้วนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะ มีหลายสีด้วยนะคะ นู่นผีเสื้อบินมาแล้ว ผีเสื้อบินมาแล้วนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว
แม่ราตรีก็แม่หายไปนานเลยตกข่าวนั่นไงเห็นไหม แม่ตกข่าวพี่อิสระเคยหมิ่นลุงช่างไว้นะพี่อิสระ นะโจทย์เยอะด้วยนะพี่อิสระนะหมิ่นลุงช่างไว้นะ แต่ไม่จริงครับแต่ถูกฟ้องจริงจ้า <laughs> เมื่อเช้าก็มี FC น่าจะมี FC ไปคอมเมนต์ที่ช่องพี่ธนันนะ น่าจะมี FC ไปคอมเมนต์ที่ช่องพี่ธนันชีวสุดนะเมื่อเช้า ไปคอมเมนต์ที่ช่องพี่ธนันชีวสุดว่าวันที่5เดี๋ยวรู้อะไรเนี่ย นะ วันที่5เดี๋ยวจะไปฟังอะไรนะสักอย่างนี่แหละนะพี่ธนัน น่าจะทำ เหมือนไม่รู้อ่ะเหมือนไม่ได้ติดตามข่าวแต่ก็น่าจะติดตามข่าวอยู่นะเป็นไปไม่ได้อย่างคนอย่างพี่ธนันจะตกข่าวเป็นไปได้ยากมากนะ คุณแม่สนิทดาวไทยสงฆ์สวัสดีครับคุณแม่สนิทดาวไทยสงฆ์สวัสดีครับ ครับ ท่านสบายดีนะครับ ร้านกาแฟยังไม่เสร็จนะครับโต๊ะลุงช่างเอาไปเก็บไว้นู่นโต๊ะเก้าอี้นะครับเก็บไว้อย่างดีนะที่ร้านสมพรปาก นะแต่มีฝุ่นมีอะไรเกาะเริ่มเกาะแล้วแหละนะครับเดี๋ยวก็จะต้องทำความสะอาดนะครับคุณนุชจิรนุชลุงนี่หล่อๆมากหน้าใสมองจากจอทีวีจอใหญ่ๆครับผม มันก็ดูหน้าใสอะไรหน้าเหี่ยวเลยนะครับเหี่ยวกว่าปีที่แล้วอีกนะหน้าย่น ห้ามบอกให้แม่ไปลดพุงนะ อีกนะ ยังเคืองๆอยู่นะจ๊ะอ้าว ผู้ชายพูดเลยแม่ หรือว่าพี่อิสระพูดถ้าพี่อิสระพูดเนี่ยเดี๋ยวพาไปฟ้องแม่ ไปฟ้องที่ศาลไคฟงในนิทาน อ๋อพี่สมานมิตรสวัสดีครับสสมานมิตร90910 Channel สวัสดีครับพี่สมานมิตร นะครับ อ๋อเชิงชายฉลุเชอร่าสวยๆมีนะ มันไม่ได้เกิดจากจินตนาการอ่ะพี่สมานมิตรนะมันจินตนาการของเราเนี่ยนะมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเราเลย ถ้าไปเอาแบบ เชิงชายที่เขาทำฉลุทำแบบใช่ไหมพี่สมานมิตรนะครับถ้าไปทำแบบแล้วเป็นแบบสำเร็จหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ บล็อกแก้วหรือบล็อกอะไรครับ เขาเรียกบล็อกอะไรอ่ะพี่สมานมิตรอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นมันเป็นแบบขึ้นปูนดิบปูนอะไรน่ะนะครับอันนี้มัน กับเชอร่าที่เขาทำสวยๆน่ะมันเป็นงานศิลป์ของคนอื่นนะครับเป็นงานศิลป์ของคนอื่น นะไม่ใช่ของเรา นะครับเราอยากให้เป็นฝีมือของเรา จินตนาการของเรา นะพี่สมานมิตรเดี๋ยว ไม่ขอ สอบถามพี่สมานมิตรลุงช่างยังไม่ได้ถ่ายนะครับลุงช่างยังไม่ได้ถ่ายบริเวณที่จะทำบ่อน้ำพุด้านหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชให้พี่สมานมิตรนะครับต้องกราบขออภัยพี่สมานมิตรด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงช่างจะ คุยกับพี่ณวัฒน์แล้วจะนะครับเดี๋ยวจะ ถ่าย บริเวณตรงนั้นให้พี่สมานมิตรได้ทำแบบให้นะครับ หรือเป็นแบบที่พี่สมานมิตรส่งมาที่ไลน์ลุงช่าง อันนั้นใช่ไหมครับ นะ ว่าไงครับพี่สมานมิตรออกแบบมาหรือยังครับ เอาอีกแล้วคุณดวงขวัญ พูดแบบนี้เดี๋ยวมีคนเอาคำพูดลุงไปหากินอย่าให้พวกมัน ไม่ดี มีกินสิ มันห้ามไม่ได้หรอกคุณดวงขวัญ ขนาดคุณดวงขวัญยังมีความคิดแบบนี้เลยนะ ลูกชายปั้นเองกี่ปีเสร็จจ้า เดี๋ยวค่อยดู อิสระ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูนะ เนี่ยหมิ่นอีกแล้วนะพี่อิสระหมิ่นค่อยอีกแล้วนั่นเนี่ยนะถึงจะเป็นคำสุภาพแต่ก็เข้าข้อกฎหมายนะเนี่ย เข้าข้อกฎหมายมาตราที่ 21,000เว้นวรรควรรค1วรรค2วรรค3วรรค4นะมาตราที่23,000วรรคเว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรค2ข้อหาแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลไคฟงพี่อิสระเล่นเยอะแล้วนะ ลูกชายปั้นกี่ปีถึงจะเสร็จจ้านี่อันนี้ก็เข้าข้ออีกแล้ว อันนี้โดนไม่ใช่น้อยนะถือว่าเยอะมากเลยนะในวันนี้ นะถึงเป็นคำสุภาพแต่ก็หมิ่นนะ หมิ่นด้วยคำสุภาพเนี่ยโทษหนักกว่าคำหยาบคายนะ เดี๋ยวบอกให้ ต่อไปเล่นคำสุภาพเลี่ยงกฎหมายใช่ไหมเลี่ยงข้อกฎหมายนะคำสุภาพนะคำเข้าหมิ่นใช่ไหม แล้ว มา หมิ่นด้วยคำสุภาพใช่ไหมจะโดนนะมาตราที่22,220วรรควรรค1วรรค2 3 4วรรค4วรรค5วรรค6เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน หลายวรรคเลย นะ ฟ้องเอาเลยฟ้องเอาความถูกต้องคุณอภัยวัน
วันนี้จะมีเห็ดขึ้นหรือเปล่า แดดออกแล้ว ว้า เจอเห็ดแล้วดอกหนึ่ง โอ้ยเจอเห็ดดอกหนึ่ง FC นี่ขึ้นแล้วนี่ นี่ เห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง มีตั้งเห็ดดอกหนึ่งเนี่ย ดาด้าเอ้ยเห็ดดอกหนึ่งเด้อดาด้านี่ <laughs> โอ้โอ้มันเน่าแล้วมันโดนฝน พาดไปเลย มันเน่าแล้ว มันต้องรออบอบอ้าวๆนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้น มันโดนฝนแล้วมันก็ไปแล้วมันเปื่อยมันเน่า นะพอต้นนี้ก็จะเป็นเห็ดหมากแดงนะคะ เห็ดหมากแดงขึ้นเยอะ นะคะ หลังจากที่เราไปทำความสะอาดโดมเนาะวันนี้เวียนภาษา แต่ว่าเนื่องจากว่าภาษา ต้องทำนานะคะช่วย ลุงเสือนะคะก็ไม่สะดวกที่จะมาเข้าเวรนะคะก็ แอนก็ไปทำความสะอาดให้นะคะ เรามาดูดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ลุงช่างก็นั่งไลฟ์สดนะคะพูดคุยกับ FC นะคะ สวยมากเลยนะคะเราไปถ่ายรูปเหมือนเดิมนะคะทุกคน สวยงาม ดอกสีเหลืองกำลังขึ้นสวยเลยนะคะดอกสีเหลืองอุ้ยดอกสีชมพูสีบานเย็นสีแดง งาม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  นะ ตอนนี้แม้กระทั่ง ผึ้งเอ้ยนะคะอะไรก็มาตัวมิ่มหรือเปล่านี่ ตัวผึ้งหรือตัวมิ่มนี่มาเต็มเลยนี่ โอ้โหมาดมมาดูดเอาดอกเกสรไปหมดเลยเนี่ย ตัวมิ่มหรือตัวผึ้งนี่เต็มไปหมดเลยนี่ เราก็นึกว่าแต่แมลง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ อยากดูคลิปอย่างน้อย5 นาทีถึง6 นาทีด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย